วันนี้พาน้องไอรีนกับน้องเอวามาไหว้พระ พระพุทธชินราชนะคะทำบุญวันเกิดให้น้องไอรีนค่ะ
ครับมาเลย ได้เลยครับ3 นาที เอาลูกลงดูได้ครับ3 นาทีได้เลย
พระพุทธชินราชนะคะ
บอกเอ๊ะทำไมไม่มีหน้ามีตาจริงๆพระห้อยคอทำจากดินปั๊มขึ้นมาเป็นพระพิมพ์นะครับ มีอยู่สองหลังเพราะว่ามีคนอยู่แค่สองหลังที่เหลือล้างหมดนะครับตรงนี้ชาวแพลำบากครับโป๊ะแตกไปแล้วครับแพหัตถาเคยแพนวดนะครับเมื่อก่อนนี้เจ๊งไปตอนโควิด ข้ามฝั่งตะวันตกมาดูผู้ว่าครับเมื่อวัน งานนเรศวรและงานกาชาด
แล้วก่อนได้นะคะ ไม่หมดเลย
เดี๋ยวแม่จะเอาเค้กไปให้น้องไอรีนเป่ากันนะคะทุกคน ดูซิว่าน้องจะตื่นเต้นไหม
Happy birthday to
Happy birthday to you.
you. Happy birthday
Happy birthday
to you.
to you.
สุขสันต์วันเกิดนะคะไอรีน เราจะมาตักกินแล้วใช่ไหมคะใช่
เรามาชิมกันค่ะว่าเค้กอร่อยไหม
จะชิมหัว
อื
จะชิมตา จะชิมตรงไหนดี
ม
ชิมตรงนี้เลยอร่อยไหมคะ นี่ลองตัดเลยไหม เราจะกินข้างหน้านะคะ อร่อยมากเลย
อุ้ยโดนัทกุ้งเอวาอยากกินนี่ไม่เผ็ดน้องกินได้
อร่อยมากเลย Yes. อร่อย
แม่ขอชิมบ้างได้ไหม
ได้แม่
แม่ชอบกินอันนี้
อร่อยจริงๆ
อร่อยไหมคะ อันไหนดีคะน้องอลีชอบกินส้มใช่ไหมคะ
ชอบกินนี้
สตรอเบอรี่เหรอ ไหนอร่อยไหมลูก
เป็นสีแดงไปเลย
สตรอเบอรี่มีอะไรบ้างอะลูก ชมพู
ชมพู่สตรอเบอรี่ส้มแก้วมังกร
่
ไอริสาพี่ของขวัญจัง ไปเดี๋ยววะ